ไม่เฝ้าหรอกให้แก้เฝ้า
ท่านผู้ชมครับ ลิฟต์วันนี้มีสี่คันโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ซื้อสองอย่างเอง ซื้อของตัวเองไก่จ้อยแค่นั้นไม่มีใครละ
ทุกวันนี้สะดวกสบายเมื่อก่อนเดินขึ้น เหนื่อยแทบตาย วันนี้สะดวกสบายทำบุญ ที่วัดพระธาตุ ดอยสุเทพท่านผู้ชมครับ ออยากได้แบบนี้ที่ดอยผาส้มเหมือนกันนะ
อืม
ก็จะมาเปิดที่นี่ครับ
ไปนอนบ้านเจ้โรงแรมไปนอน
กันรอ
แล้วก็ติ๊กเข้าไปนอนโรงแรม
แต่ไปเอาอัลบั้มมันลืมแล้ว แต่ หน้าลิปสติก
กี่โมงแล้วสิบเอ็ดโมงแล้วเหรอ
ไปกินข้าวที่ไหน
ถ้าขึ้นไปถ้าขึ้นไปนู่นก็ต้องไปกินแถวนู้นแหละ
มีอะไรกิน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
มันก็สะอาดดีทำไมไม่สะอาด
ตรง
เราไปเจอห้องไม่สะอาด มันห้องใหม่ ทำใหม่
ไปบอกเขาแล้วเขาจะเอาลงตรง
เข้าไปทำห้องเก่าอะ
ตรงบันได ตรงบันได
กี่โมงแล้วสิบเอ็ดโมงแล้วเหรอถ้าขึ้นไปถ้าขึ้นไปนู่นก็ต้องไปกินแถวนู้นแหละไม่มีอ่ะ
ไปกินข้าวที่ไหนมีอะไรกิน
ไม่กินตรง
มันก็สะอาดดีทำไมไม่สะอาด เราไปเจอห้องไม่สะอาด มันห้องใหม่ ทำใหม่
ไปบอกเขาแล้วเขาจะเอาลงตรง
เข้าไปทำห้องเก่าอะ
ตรงบันได ตรงบันได
จำไม่ได้
จำได้แล้ว
อืม มีน้ำอยู่เปล่าไม่ต้องน้ำใส่รถนะกินไปแล้วใช่ไหม
ลงไม่ได้ลงมาถึง
เออ
ซื้อ
ซื้อเราซื้อจากนี่เลยนะไปมุมตรงนั้น
ประมาณสิบนาที
คนเยอะอย่างนี้ทุกวันไหมลูก
ครับทุกวัน
อืมวันละประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้
เลย
ต้องไปถามหน้าเคาน์เตอร์
เหรอครับ
ผมก็ไม่รู้
จะน่าจะมีบล็อก control ก่อนนะ
ขอบคุณครับ ชมครับ คนเยอะมากครับคนเยอะจริงๆ ครับ เมื่อก่อนเดินขึ้น <coughs> เมื่อก่อนเดินขึ้น
หลายปีก่อนผมยังเดินลงอยู่เลย
ครับ ใช่เดินขึ้นเดินลง
ไม่ฮะขึ้นลิฟต์แล้วเดินลง
อ๋อเลย
ตอนนี้ไม่ไหว
ครับ
เดินลงที่มันใช้กำลังหน้าขา
ใช่
ต้องโทร
ตั๋วเท่าไหร่ครับตั๋วเท่าไหร่เมื่อกี้
ตั๋วยี่สิบบาทพระไม่เสีย
อ๋อ ขึ้นลงยี่สิบ
ครับผม
ขึ้นยี่สิบลงยี่สิบหรือว่าขึ้นลงยี่สิบโอ้ขาละสิบบาท
ขึ้นลง
<coughs> ครับ ท่านผู้ชมครับ หวังว่าท่านจะ enjoy ไปกับหลวงพ่อนะ อืมหลวงพ่อก็เคย <coughs> อยู่เชียงใหม่เจ้า เนี่ยรถแดงยังเป๊ะอยู่เลย
อ๋อ น่าจะสมตรง
อืม อืม ครับ คลุก คลุกคลานอยู่ สุดยอดเลยทุกวันนี้ อืม ครับท่านผู้ชมครับ ไฮ อือฮึ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเลยสวยงาม ครับมีทาง ทางขึ้นลิฟต์คนพิการด้วยนะเห็นไหมครับ ทางขึ้นลิฟต์คนพิการด้วย สุดยอดเลย ครับ วันนี้มา กราบ พระธาตุดอยสุเทพต้อง ขอบคุณคุณประสาทนะครับที่พามาคุณประสาทเห็นว่า ดอยสุเทพตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็เจริญขึ้นเยอะแล้วครับ
เจริญขึ้นเยอะ เป็นไงครับเห็นแล้วชื่นใจไหมลื่นรม
ครับดีครับ เป็นนักท่องเที่ยวมาเยอะๆนะ
อืม ก็แปลว่าตอนนี้ เงินทุนสะพัดเนาะ
ก็มีก็เรียก
อืม
มันจะทำให้กระแสเงินสดเยอะ
ครับ ทำให้บ้านเมืองเราเจริญหรือเปล่า
ก็ไม่ครับมัน
<laughs>
แต่กระแสเงินสดเนี่ยมันดีมันมาถึงรากหญ้า
ครับ ใช่
มันไม่ใช่การลงทุนแบบโรงงานมันส่วนใหญ่ไปต่างประเทศหมด
อืม ครับถ้าอย่างนั้นการท่องเที่ยวบนดอยสุเทพเราก็
ปีนี้มาเป็นหลายล้านคนแล้วเดือนนี้มาไม่กี่ล้าน
ความ อืม โอ้ความมั่นคงและยั่งยืน ทางด้านเศรษฐกิจของเราก็ดีขึ้นเนาะ
อ๋อมันดีขึ้น ความยั่งยืนมันไม่มีแล้วครับ <laughs> ความยั่งยืนมันมันต้องอาศัยการลงทุนระยะยาว
อืม อืม ต้องเป็นแบบ Khok Nong Na หรือเปล่าความมั่นคงและยั่งยืนต้องโคกหนองนาธนาคารน้ำเนาะ
ถูก ถูกต้อง ต้อง Khok Nong Na ใช่
sufficiency economy อืมตามแนวพระเจ้าอยู่หัว
<laughs> ใช่
สำคัญที่สุดครับท่านผู้ชม นี่คือสิ่งที่ได้มาพบเห็นในวันนี้หลังจากไม่ได้มาเป็น เกือบสามสิบปีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านคุณประสาทที่ได้ พามากราบ พระนะครับมาระลึกถึงความหลังเมื่อก่อนไม่มีหรอกรถลงรถรางรถฟงรถไฟ ทางขึ้นก็โอ้โหลำบากแคบๆแต่วันนี้ครับท่านผู้ชม ความเจริญทางด้านวัตถุ ก็ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันต่อไปครับ นี่ คือ พระธาตุดอยสุเทพครับท่านผู้ชมขอทุกท่านทุกคนที่เสียสละ แวะชมนะครับแล้วก็ ดู YouTube ของหลวงพ่อสังคมครับ ขอบพระคุณขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร